สวัสดีค่ะทรายค่ะคลิปนี้จะมาถักเปียง่ายๆให้ชมกันนะคะ คือช่วงที่ผ่านมาจะเห็นว่าถักเปียบ่อยแต่มันจะเป็นเปียแบบดูใหญ่ๆรุ่ยๆดูเหมือนผมหนานะ ซึ่งจริงๆมันทำง่ายมากนะคะ โอเคก็จริงๆถ้าจะถักเปียให้สวยจะแนะนำว่าม้วนผมก่อนหรือว่าเป็นผมแบบม้วนไว้เมื่อวานแล้ววันนี้มันเยินแล้วอะไรอย่างงี้นะ เพราะว่าผมม้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะดูฟูมันจะดูพองได้ดีกว่า แต่ถ้าขี้เกียจม้วนถักเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะมันจะมีเทคนิคที่ทำให้ผมหนาอยู่ วิธีการถักนะคะจะป้ายมันมาไว้ข้างหนึ่งเอาข้างที่เราชอบแบ่งผมเป็นสอง สามช่อถักเปียสามตามปกติเลยเบสิกสุดๆ แต่ว่าเวลาถักนะคะ ให้ถักซ้อนไปข้างหลัง คือแทนที่เราจะป้ายมาข้างหน้าใช่ไหมให้ถักอ้อมไปข้างหลังนะคะ วิธีการถักเปียก็เนี่ยซ้ายทับขวาไปเรื่อยๆนะคะ ซ้อนไปข้างหลัง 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 แค่นี้เลยอะ <laughs> มันง่ายมากจริงๆอ่ะ พอได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะซึ่งจะไม่ถักสุดหางจะเหลือหางไว้ประมาณหนึ่งจะถักแค่ประมาณนี้ ก็ทำการรัดยาง ทีนี้คีย์หลักมันอยู่ที่การดึงนะคะ ดึงเปียยังไงให้มันดูหนาขึ้น วิธีการดึง นี่เปียเป็นแบบนี้ใช่ไหม ให้เราดึงข้างๆ เนี่ยค่ะ นะ มันจะดูหนาขึ้น ดึงข้างๆนะ เปียมันจะดูแบบเป็นเปียหนาๆ เหมือนผมหนาเหลือเกิน จริงๆก็ผมบางเท่าเดิม อยากได้หนาเท่าไหร่ดึงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่จะชอบดึงให้มันรุ่ยๆ ไม่ชอบให้มันแบบเป๊ะมากเนี่ยค่ะ ให้มันมีฝอยๆหลุดออกมานะคะ แล้วก็ใช้มือล้วงในโคนผมเข้าไปแล้วก็ดึง ดึงให้มันมีแบบเนี้ยร่วงๆลงมาบ้าง ก็จะได้เปียที่ดูแบบว่าหนาเวอร์วังนะคะ เป็นทรงที่เวลาทำแล้วคนชอบถามมาให้ทำให้ดูจริงๆมันทำง่ายมาก สุดท้ายนะคะก็จับผมมาช่อเล็กๆแล้วก็พันซ่อนยาง แล้วก็ล็อกด้วยกิ๊บดำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเปียที่ดูแบบหนาๆนะคะ แล้วก็ผมดูแบบรุ่ยๆสวยธรรมชาติไม่ได้ตั้งใจนะคะ <laughs> ก็ทำง่ายมากจริงๆเนาะแบ่งเป็นเปียสามแล้วก็ดึงให้รุ่ยนะคะ ชอบรุ่ยมากรุ่ยน้อยก็ลองดึงกันดู หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจกันนะคะ มาไวเคลมไวมาก แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย